สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของเอ่อการแท้งบุตรแต่ว่าเป็นแท้งบุตรใน อายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์นะครับเป็นการแท้งบุตรอายุครรภ์ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ จริงๆแล้วเวลาเราเรียกทารกเสียชีวิตในครรภ์เนี่ยเราก็เรียกเป็นทารกเสียชีวิตในครรภ์นะฮะก็วันนี้ก็มีคนไข้อยู่รายหนึ่งนะอายุ สามสิบห้า ปีนะท้องที่ห้านะครับมีลูกแล้วสามคนที่มีชีวิตอยู่นะลูกคนท้องเนี่ยอายุหกขวบท้องที่สี่เนี่ยก็แท้งบุตรนะฮะอายุครรภ์ ประมาณ แปดสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้ขูดมดลูกอะไรนะฮะท้องนี้ก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรก็ฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลรัฐบาลแต่ฝากแค่ครั้งเดียวเองเพราะคนไข้นี่มีประสบการณ์เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ค่อยกลัวมากฝากครั้งแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรอายุครรภ์ประมาณยี่สิบสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยครั้งที่สองเข้าไปเนี่ย เป็นโรงพยาบาลรัฐที่มีชื่อเสียงคนแห่งหนึ่งนะก็วินิจฉัยเป็นเด็กเสียชีวิตในครรภ์ตอนนั้นอายุครรภ์ประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สัปดาห์ปรากฏว่าเขาก็โน้ตไว้ว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็มีคำสั่งนะฮะให้คนไข้เนี่ยนอนโรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้นโดยอดอาหารไปแล้วก็สั่งน้ำเกลือสั่งจองเลือดสั่งเหน็บยาที่จะให้แท้งนะฮะแล้วก็สั่ง ทุกอย่างนะฮะที่เกี่ยวกับการแท้งบุตรไปให้กับในใบในใบคำสั่งนะฮะแต่คนไข้เนี่ย ไปปรึกษากับสามีสามีบอกเด็กยังไม่ตายนะฮะหมอเขาพูดผิดอะไรเงี้ยก็เลยกลับไปไม่ยอมไปที่ไหนแต่ว่าจะไปที่โรงพยาบาลรัฐใกล้ๆนะเผื่อมีปัญหาอะไรไปฝากครรภ์ที่ใกล้ๆไว้ตอนนี้ปรากฏว่าคนไข้วันนี้ปวดท้อง ค่อนข้างจะเยอะก็เลยก็เลยให้แท็กซี่เนี่ยขับไปที่โรงพยาบาลรัฐที่ใกล้ๆนะฮะ ปรากฏว่าผ่านในโรงพยาบาลเอกชนมันก็ไม่ไหวอาการปวดท้องรุนแรงมากก็ ก็เลยเข้ามาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็พยาบาลก็โทรมาบอกให้ไปรีบไปทำคลอดเราก็ตะลีตะเลือกลงไปที่ห้องฉุกเฉินบอกเอ๊ะทำไมทำไมถึงทำคลอดเขาบอกอายุครรภ์นะประมาณห้าเดือนให้รีบไปทำคลอดผมบอกห้าเดือนก็ไม่น่าจะรอดอะเด็กก็ต้องคุยกับคนไข้ให้ดีนะแล้วก็รีบลงไปพอรีบลงไปเนี่ยเด็กหลุดออกมาแล้วนะแต่หลุดออกมาพร้อมกับ ถุงน้ำคร่ำแล้วก็เลือดก็ น้ำคร่ำเนี่ยกระจายเป็นเป็นเลือดสีแดงเป็นเป็นน้ำเป็นน้ำคร่ำปนเลือดนะฮะแล้วก็ถุงน้ำคร่ำเนี่ยดำเราก็เอ๊ะ อันนี้มันเป็นลักษณะของของการแท้งบุตรนะเราก็บอกเขาบอกนี่เป็นการแท้งนะเนี่ยเราก็เลยขอดูประวัติแต่คนไข้ก็ยังยืนยันบอกว่าเด็กยังดิ้นอยู่เลยวันนี้ก็ยังดิ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเราก็ทำรกยังค้างอยู่เราก็ทำคลอดรกไปคนไข้เนี่ยเคยคลอดบุตรมาแล้วสามท้องเพราะฉะนั้นคนไข้มีประสบการณ์ทุกอย่างนะพอหลังคลอดบุตรเราก็เช็ดช่องคลอดด้วยยาฆ่าเชื้อนะแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ให้คนไข้นอนโรงพยาบาลตอนแรกเรานึกว่าคนไข้เนี่ย เอ่อมีมีปัญหาเรื่อง financial นะปัญหาเรื่องการเงิน แต่ว่าก็ไม่มีไม่มีอะไรก็เลยต้องนอนโรงพยาบาล แต่คนไข้เองเนี่ยอยากจะกลับบ้าน อันนี้อันตราย เพราะถ้าเกิดคนไข้กลับไปแล้วตกเลือด เราแย่เลย เราก็ต้องให้นอนโรงพยาบาล ให้ยาบีบตัวมดลูก ให้น้ำเกลือ นะแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อนะทั้งยาฉีดและยากิน เพื่อที่จะให้คนไข้คนไข้นอนโรงพยาบาลแค่แค่คืนเดียวก็พอแล้ว แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อยากจะเตือนไว้ว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรก็ไปโรงพยาบาลนะอาจจะไปไปโรงพยาบาลอื่นใกล้บ้านก็ได้ แต่ว่าให้ สูติแพทย์เนี่ยเขาได้มีดูอัลตราซาวด์แล้วก็วางแผนที่จะดูแลคนไข้ด้วยนะครับ